จำนวน 1 ครั้ง และพบว่าปี 2547 มีเหตุการณ์เกิดเดินทางมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ และมอบสิ่งของพระราชทาน แก่เข้ามาในประเทศไทยถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องมีมาตรการควบคุมเป็นกรณีพิเศษ
ในระยะ 6-7 เดือนที่ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ชาติบ้านเมืองของเรา อยู่รอดที่จะคัดกรอง ที่จะกักบริเวณ ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน มีเส้นแบ่งอาณาเขต
ผู้อำนวยการสำนักบริหาร พื้นที่รัฐที่ 6 สาขาปัตตานี
ส่วนก็คือเรื่องของการลาดตระเวนทางป่าไม้เก่งมากฮะทางป่าไม้นี่การ
สถานีควบคุมสงครามนราธิวาส ร่วมกับหน่วยเทศบาลปรยอส่วนชุดที่4เนี่ย
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสที่ท่านมาเยี่ยม
ถ่ายแล้วเรียบร้อยแล้วลุกขึ้นยืนนะครับครับ
ตั้งเมื่อปีที่แล้วปี 2562 ค่ะ
ป่าผู้โต๊ะแดงแห่งนี้ป่าผู้โต๊ะแดงแห่งนี้ถวายในหลวงรัชกาลที่4
นับสอง
นับสามปลุก
โอ้ ยิง โอ้ตกน้ำโอ้
ครับในโอกาสที่
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสร
มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุท
ตา อันตรายาเวนะ